คืนหนึ่งน้งภาวนาเริ่มยี่สิบนาฬิกานานเป็นต้นปลาบำเพ็ญตนใต้พนต้นไม้ใหญ่ระยายิ่งกินใบ ปกนาลานหินเชิงชายเขาร่มพืนเงาพรกสาดาวระยิบน้ำข้างย้อยหยาดลงมารอบกายาแสนเย็นฟ้าชุ่มชื่นสงาดเงียบยามนึกดื่นคืนนั้นภาวนา The Yaka แลมผมโหลดเลนสุดแสนมองไว้ดับมาวิชาตัวนี้ต้องมีพลังหลักใจมหาสติมหาปัญญาเข้าชิงชายเปรียบเทียบไปคล,ล้ายอุร ตอบตัวตีนำนาเพื่อคว้าโชคชยัยไม่ยอมแพ้ยอมอ้อยใดๆถอดใจหลีกหนีไม่คำนึงแม้ถึงชีวิยอมพริตวา เด็ดพังที่นาขาดศูนย์สิ้นไปสิ้นทางหลบหลีกได้ได้าวิชาพบชาขาดเชื้อหมอดไหมแตกแกลกล้มทลายเยื่อใยไม่เหลือกลายกลัำจึงเหลือแต่วิสุทธิธรรมคร าคืนคำนั้นสดใสได้วิมุตติสุดที่ทั้งแผ่กระจายจับจิตใจซึ้งซานไปทั่วรางจิตแจ่มจ้ากระจ่างสว่างสวัยสุดอัศจรรย์ the uh -huh. เมื่อกษัตริย์อวิชาดับชาติขาดพบลงไปแล้วขณะนั้นเหมือนโลกธาตุวันไหวเสียงเทวบุตรเทวธิดาทั่วไปประกาศก้องสาธุการว่าสิทธถาคตนั้นปรากฏขึ้นในโลกอีกหนึ่งองค์แล้วพวกเราทั้งหลายมีความยินดีและสุขใจกับท่านอย่างล้นพ้นพอความอัศจรรย์กระเทือนโลกธาตุผ่านไปแล้วคงเหลือไว้แต่วิสุทธิธรรมภายในใจและแพร่กระจายไปทั่วสารพางกาย ได้รู้สึกเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ขึ้นมาซึ่งเป็นการตายและการเกิดที่อัศจรรย์ไม่มีอะไรเทียบได้จิตใจของท่านเวลานั้นหนักไปทางรำพึงถึงพระคุณของพระพุทธเจ้าผู้บรมครูทรงรู้จริงเห็นจริงและสั่งสอนเวไนยะเพื่อวิมุตติหลุดพ้นจริงๆไม่มีความโกหกหลอกลวงแฝงอยู่ในพระอุวาทแม้บทเดียวบาทเดียวเลยตลอดคืนนั้นท่านปรงความสลดสังเวชในความโง่เขลาเต่าตุนของตัวท่านเอง ซึ่งเปรียบเหมือนหุ่นตัวท่องเที่ยวในพบน้อยใหญ่ไม่มีประมาณจนน้ำตาไหลตลอดคืนและกราบพระคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์อย่างถึงใจโดยกราบแล้วกราบเล่าอยู่ทํานองนั้นไม่อิ่มพอตลอดคืนในคืนนั้นชาวเทพทั้งหลายทั้งเบื้องบนชั้นต่างๆทั้งเบื้องล่าง,ท,ง,ง,างทุกทิศทุกทางหลังจากพร้อมใจกันสาธุการประสานเสียงสำเนียงไพเราะจนสะเทือนโลกธาตุเพื่อประกาศอนุโมทนากับท่านแล้ว ยังพร้อมกันมาเยี่ยมฟังธรรมกับท่านอีกวาระหนึ่งแต่ท่านได้ให้อนักสัญญาณบอกพวกชาวเทพทั้งหลายทราบว่าท่านยังไม่ว่างโอกาสหน้าค่อยมาใหม่ชาวเทพทุกภูมิพากันกลับไปด้วยความโสมนัสยินดีโดยทั่วกันที่ได้มาพบเห็นวิสุทธิเทพในคืนแรกที่ท่านเห็นธรรม